วิถีบ้านนอกครับ ทำนาแล้วก็เลี้ยงควาย นี่ก็คือฝูงควายของผมเองครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 17 โตครับ ดีกว่าไปทำงานในเมืองครับ เช้าก็ดูควาย ค่ำก็มาคอยไล่เข้าคอกครับ นี่ครับ ดีกว่าไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่ในเมืองครับ อยู่อย่างวิถีบ้านนอกนี่ เลี้ยงควายนี่ครับ บ่รวยดอก ปีหนึ่งก็ขายได้หลายแสนอยู่ครับ 17 โตครับ นี่ครับ คู่หนึ่ง เจ้าของควายคือกันครับ
ผมนำเขาคอกแล้ว พวกท่านออก
ครับ บรรยากาศตะเว็นสิตกดิน งัวควายกำลังสิเข้าคอก ครับ มีแต่ตัวอ้วนๆ ครับ งัวควาย
ฝากเรื่องฟางเรื่องยานี่